สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวเป็นเตารีดไอน้ำนะคะ สั่งมาจากทาง Shopee นะคะ ร้านค้าทางการของ Shopee นะคะ ค่ะเราจะมาแกะกล่องดูกันเลยค่ะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ อันนี้ราคาเต็มจากปกติ 900 กว่าบาทนะคะ เป็นวันนั้นเป็น 15 เดือน 5 นะคะ ก็เลยลดราคามาอยู่ที่ 850 บาทค่ะ ก็ใช้โค้ดส่วนลดของทาง Shopee นะคะ ได้ลดอีกประมาณ 60 บาทนะคะ คือร้านค้าทางการของ Tefal อันนี้เป็นยี่ห้อ Tefal นะคะ เป็นร้านค้าทางการทางร้านอะส่งฟรีอยู่แล้ว ก็เลยไปเก็บโค้ดส่วนลดมาได้อีก 60 บาทนะคะ ก็เลยจะเหลืออยู่ที่ประมาณ แล้วก็ใช้เหรียญใช้อะไรไปอีกนะคะ ก็จะเหลืออยู่ที่ 700 กว่าบาทค่ะ 780 กว่าบาทนี่แหละค่ะ ก็ถือว่าคุ้มค่ามากเลยนะคะ จากราคาเต็ม 850 ถือว่าคุ้ม มันเป็นร้านค้าทางการนะคะ ถือว่าแพ็คแล้วก็หีบห่อมาดีค่ะ ก็ถือว่าโอเคค่ะแพ็คมาดีมากเลยนะคะ จะคงจะแกะสวยงามไม่ได้หรอกค่ะ เพราะว่าไม่รู้ว่าต้นทุนปลายเขาอยู่ไหนมีแต่แกะดึงอย่างเดียว ค่ะ นี่นะคะเป็น Tefal ค่ะ เป็นเตารีดไอน้ำรุ่น 2,500 watts นะคะ 130 กรัมน้ำหนักนะคะ มีใบรับประกันอะไรมาให้เรียบร้อยค่ะ ค่ะ เราจะมาต่อด้วยคลิปเตารีดนะคะ ที่ได้ถ่ายไว้ล่วงหน้าก่อนหน้านี้ตั้งแต่ของมาถึงรอบนึงแล้วนะคะ คือปุยได้สั่งเตารีดเนาะเป็น Tefal Maestro นะคะ เป็นเตารีดแบบเซรามิกนะคะ ให้รีดผ้าได้เรียบนะคะ แบบง่ายดายนะคะ ขจัดรอยยับได้อย่างง่ายดาย เป็นขนาด 2,500 watts แบบทรงพลังนะคะ อันนี้เป็นผลิตในประเทศจีนนะคะ ราคา 1,590 บาทนะคะ ราคาเต็ม แต่ปุยได้มาในราคา ตอนนั้นมันเป็นเหมือน flash sale หรือว่าช่วงโปรโมชั่นนะคะ 850 บาทเนาะ เขาก็จะมีวิธีการใช้งานทั่วไป รุ่นนี้จะเป็นเตารีดแบบเซรามิกนะคะ ใช้งานได้ง่าย คือแล้วก็มีระบบไอน้ำอะค่ะ สามารถปล่อยไอน้ำได้นะคะ ค่ะ ด้านฝั่งนั้นกับฝั่งนี้ก็จะคล้ายๆกันนะคะ จะมีอีกหน้าหนึ่งเดี๋ยวนะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็เป็นเตารีดทั่วไปค่ะ เดี๋ยว อันนี้เป็นใบรับประกันนะคะ เดี๋ยวก็จะมาแกะใช้กันเลยเนาะ เด้นเต้นมาแล้วค่ะ อันนี้เป็นตัวจริงเนาะ ก็มีคู่มือการรับประกันทั่วไปมาให้นะคะ เป็นภาษาจีนภาษาอังกฤษเนาะ น่าจะมีภาษาไทยด้วยแหละค่ะ โอ้ กล่องออกไปก่อน อันนี้น่าจะเป็นกระดาษเฉยๆ เดี๋ยวเก็บกล่องออกไปก่อน นี่นะคะ ตัวเครื่อง โอ้สายดีมากเลยค่ะ น่าจะคล้ายๆกับสายที่ปุยใช้ของ ชาร์ปนะคะ แต่ว่าเป็นรุ่นเบามากเลยค่ะ แต่อันนี้แบบหนัก ค่อนข้างที่จะหนักอยู่นะคะ ดูหน้าเตารีดค่ะ ก็เป็นแบบนี้นะคะ เป็นแบบเคลือบเซรามิก เดี๋ยวเอาถุงออกก่อน นี่นะคะ เตารีด ตัวเครื่องก็ใหญ่ใช้ได้เลยค่ะ มีน้ำหนักดีนะคะ เดี๋ยวเราต้องใส่น้ำ น้ำเปล่า น้ำฝน น้ำบ้านเรานี่เนาะ เดี๋ยวอันนี้เป็นตัวกดปล่อยน้ำ อันนี้ตัวกดปล่อยน้ำอยู่ตรงปุ่มใต้นี้นะคะ อันนี้ก็เป็น อ๋อ ตัวล็อกน้ำนะคะ ไม่ให้น้ำออก ตัวนี้ไม่ให้น้ำออก ตัวนี้ให้น้ำออกได้ โอ้ มันมีน้ำอยู่ด้วยค่ะ นี่ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ น้ำออกตรงนี้ นี่เห็นไหมคะทุกคน เขาน่าจะมีการลองมาแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเปิดน้ำ เปิดเตารีดเอาน้ำใส่กันค่ะ ทุกคนเราเจอที่เปิดแล้วเนาะ อยู่ตรงนี้นี่เองคือจะมีตรงนี้นะคะ ที่งัดขึ้นได้ นี่นะคะ เราก็จะเติมน้ำใส่ตรงนี้เนาะ ที่เป็นรูตรงนี้ ใส่พอประมาณนะคะ เดี๋ยวเราจะเติมน้ำกันก่อนนะคะ ค่ะ ก็จะมาลองรีดเสื้อทำงานปุยนะคะ ตอนนี้ปุยก็ได้เปิดไว้สักพักแล้วนะคะ ลองรีดดูนะคะ ก็ร้อนดีค่ะ ถ้าเราต้องการปล่อยน้ำก็เปิดกดตรงนี้นะคะ นี่นะคะ น้ำเขาก็จะออกมาแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็จะเรียบไปเลยค่ะ ถือว่ารีดง่ายมากๆเลยนะคะ คุ้มค่ามากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ถ้าท่านไหนสนใจยี่ห้อนี้นะคะ แนะนำเลยค่ะ ราคาก็ไม่แรงมากนะคะ แต่ว่าก็จะพกพายากหน่อยนะคะ แต่ถือว่าดีมากเลยค่ะ สะดวกรวดเร็วค่ะ แต่ไม่แน่ใจว่าเราจะใส่น้ำยารีดผ้าเราได้ไหมคะ ไหมนะคะ เพราะว่าถ้าใส่น้ำยารีดผ้ามันอาจจะเป็นคราบได้ แต่อันนี้แค่นี้ก็พอแล้วค่ะ เรียบแล้ว สุดยอดมากเลยค่ะ อันนี้มือหนึ่งถ่ายคลิปไปด้วย ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวรีดให้ดูอีกข้างหนึ่ง นี่นะคะกำลังรีดอีกข้างหนึ่งอยู่ รีดข้างเดียวไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะคะ ก็ถือว่าโอเคมากเลยนะคะ เพื่อนๆ ใครที่สนใจเตารีดยี่ห้อนี้ รีดแบบว่าครั้งเดียวเรียบเลยค่ะ ดูนะคะ ตรงร่องตรงอะไรนะคะ ตรงคอเสื้อนะคะ รีดครั้งเดียวเรียบเลยค่ะ อันนี้ร่องระหว่างแขนนะคะ พยายามเราต้องจัดระดับระบบเสื้อ ให้เสมอก่อนนะคะ อันนี้ก็รีดมือเดียวจะยากหน่อย ถ้าเรารีดสองมือโอเคเลยค่ะ ถ้าต้องการน้ำก็บีบ น้ำเขาก็จะออก ตรงนี้ค่ะ แล้วก็สามารถ บีบน้ำออกข้างหน้าตรงรูตรงนี้ได้ด้วยนะคะ คือตรงปุ่มนี้ นี่ค่ะเพื่อนๆ ถ้าใครอยากให้น้ำออกข้างหน้า นะคะ ก็จะมีน้ำออก แล้วก็รีด ไฟเขาก็แรงมากเลยค่ะ ตอนนี้ยังหมุนปุ่มไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ว่าจะต้องหมุนระดับไหนนะคะ เวลา ทำ เดี๋ยวก็ปุยเองก็จะต้องศึกษาก่อนเนาะ เดี๋ยวไปถามพี่เขาที่ใช้ก่อนด้วย ปุยไม่ค่อยถนัดเรื่องปุ่มที่ควบคุมเขาเท่าไหร่ แต่ตอนนี้ที่เปิดไว้เขาก็ร้อนร้อนดีนะคะ ก็รีดได้ ตอนนี้ปุยหมุนไว้แถว มีนแล้วขึ้นมาตรงใกล้จะถึงตรง ปุ่มตรงนี้นะคะ ก็ไม่ให้ถึง ถ้าเรามาถึงแม็กกับตรงนี้มันน่าจะร้อนไปหรือเปล่าไม่แน่ใจ พยายามรีดตรงตัวหนังสือเขายับมาจากด้านหลังที่เรา อันนี้เมื่อกี้ให้ปล่อยไอน้ำใส่นะคะ นี่ค่ะทุกคนดูสิคะขนาดว่ายับยับเนาะ พอเราปล่อยไอน้ำใส่เขาก็จะเรียบ ระหว่างกระดุมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็รีดดีๆมันก็เรียบนะคะ ค่ะวันนี้เราก็จะมารีวิวประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวจะเอาเตารีดแบบเก่าที่ปุยใช้อยู่ ซึ่งซื้อมาในราคา 400 กว่าบาทเมื่อประมาณ 10 กว่าปีที่แล้ว แต่เขาก็ยังใช้ได้อยู่นะคะ ให้ดูนะคะ แต่เป็นแบบ ไม่ถึงกับโบราณมาก แต่ก็ถือว่าใช้นานแล้ว แต่เป็น แบบเคลือบสาร อะไรสักอย่างขาวๆธรรมดาแล้วเขาก็ติดหลุดออกกับเสื้อผ้าเรานะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ เมื่อกี้ใส่น้ำไป น้อยเกินไปนะคะ แล้วเขาเหมือนกับว่าหยุดทำงานไป เราต้องใส่น้ำให้ได้ระดับเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่ามันจะ ได้ทำงานดี อันนี้คือเรารีดไปเราค่อยรู้บางอย่างเนาะ ปุ้ยก็เติมน้ำเกือบเต็มรอบนี้นะคะ เกือบเต็มแท้งเนี่ยค่ะ เขาก็จะทำงานเรื่อยๆ เขาก็จะมีการหยุดพักทำงานแล้วก็ทำงานเรื่อยๆ มีไฟบอกสถานะตรงนี้ เราต้องหมุนให้มาอยู่ตรงนี้นะคะ จากมินขึ้นมาหาตรงนี้ เป็น มันจะอยู่สุดที่แม็ก แล้วก็จะขึ้นมาถึงตรงนี้นะคะ แล้วก็สุดรอบเขา ต้องการน้ำก็กด ไอน้ำก็จะออกนะคะ ก็จะมีไอน้ำออก ถ้าเรากด ก็จะมีน้ำลงข้างใต้ เดี๋ยวถ่ายเตารีดเก่าให้ดูแล้วก็จะจบรีวิวนะคะ วันนี้ก็ประมาณนี้ รีวิวเตารีดใหม่เนาะ ค่ะ บอกลาเตารีดแบบเดิมไปได้เลยนะคะ ตัวเก่าจะเป็นชาร์ปเนาะ รุ่น400 กว่าบาทนี่แหละค่ะ มีงบอยู่500วันนั้นก็เลยเลือกเอาตัวนี้ ก็จะมีแผ่นรีดนะคะ ขาวๆ ตอนนี้เขาก็จะลอกใกล้จะหมดแล้ว ตัวเบาๆนะคะ ไม่หนักมาก ร้อนแต่ร้อนช้าอยู่นะคะ ก็พอรีดได้ค่ะ ไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่ เราก็ใช้น้ำยารีดอัดกลีบเอานะคะ แผ่นรีดบางๆค่ะ ขึ้นเหนือล่องใต้ปุ้ยก็ขึ้นเหนือไปภาคกลางไปไหนปุ้ยก็เอาไปด้วยนะคะ ใช้มา10 กว่าปีแล้ว บอกลาเตารีดแบบเดิมไปได้เลยค่ะ ตอนนี้เป็นตัวนี้นะคะ ของเรา เป็นตัวฟิลิปเนาะ เอ้ยตัวเป็นตัว Tefal นะคะ พูดผิดยี่ห้อ <laughs> เป็น Tefal แบบไอน้ำนะคะ ตัวเครื่องก็หนักหน่อย ถ้าเราใส่น้ำน้อยหรือน้ำเขาแห้ง มันก็จะรีด ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็จะลดประสิทธิภาพลงไอน้ำก็จะไม่ค่อยออกนะคะ อันนี้ก็เหลืออยู่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ วันนี้ปุยรีดแบบไม่ใส่น้ำยาเนาะ แต่ปุยว่ามันก็เรียบอยู่ เรียบดีอยู่นะคะ แต่ว่าไม่แน่ใจว่ามันอัดกลีบหรือว่ามันจะอยู่ทนไหม ต้องรอดูก่อน เดี๋ยวถ้ามันไม่ทนครั้งหน้าเดี๋ยวปุยจะฉีดน้ำยา เอาสเปรย์ฉีดต่างหากก่อนนะคะ อันนี้ก็ใช้ไอน้ำธรรมดาให้เขาอัดกลีบด้วย ค่ะ ก็บอกลาเตารีดแบบเดิมไปได้เลยนะคะ ก็ใช้ตัวนี้แทน ก็ขอจบการรีวิวเพียง เท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ